ที่การกำจัดแก๊สเอทิลีนเพื่อลดการหลุดร่วงของผลลองกอง สาเหตุหลักที่ทำให้ผลลองกองหลุดร่วง หรือมีเปลือกสีดำก็คือแก๊สเอทิลีน ที่มาจากการที่ลองกองผลิตแก๊สเอทิลีนในปริมาณเกินกว่า 0.05 ppm และจากการกระตุ้นจากเชื้อรา ดังนั้นการแก้ไขปัญหาคือต้องขจัดแก๊สเอทิลีนให้หมดไป ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ การกำจัดแก๊สเอทิลีนควรเริ่มต้นด้วยขั้นตอนก่อนการเก็บเกี่ยว โดยเริ่มที่สวนลองกอง ควรบริหารจัดการให้ต้นลองกอง มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก และให้มีแสงแดดส่องถึงโคนต้นประมาณ 30-40% รักษาสวนให้สะอาดเสมอ พร้อมกับควบคุมเชื้อรา ก่อนเก็บเกี่ยว 3 สัปดาห์ ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราครั้งสุดท้าย เพื่อลดปริมาณเชื้อราในช่อลองกอง ในช่วงระยะเวลาเก็บเกี่ยว ควรเก็บเกี่ยวช่อลองกองอายุ 3 สัปดาห์หลังดอกบาน หลังจากเก็บเกี่ยว ให้คัดช่อลองกองที่สมบูรณ์ และให้มีน้ำหนักประมาณ 500 กรัม เพื่อความสะดวกในการบรรจุ หากมีช่อขนาดใหญ่ ควรตัดแบ่งช่อให้เล็กลง กำจัดแมลงและสิ่งสกปรกและผลเน่าที่เสียออกให้หมด โดยใช้แปรงและลมแรงเป่าออก เมื่อคัดได้เรียบร้อย ให้นำผลดีที่ได้ทั้งหมด มาจุ่มสารละลาย NAA และโปรคลอแรส ที่อุณหภูมิ 10 องศาเซลเซียส นาน 3 นาที หลังจากนั้นบรรจุลงตะกร้าที่รองด้วยกระดาษพรูฟ2ชั้น และคลุมด้วยผ้าเปียก จะช่วยทำให้ลองกองสดขึ้นในระหว่างการเก็บรักษา ในกระบวนการขนส่งให้ควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ 18 องศาเซลเซียส และการระบายอากาศที่ระดับ 2 ปริมาตรห้องหรือตู้คอนเทนเนอร์ต่อชั่วโมง ขั้นตอนเพียงเท่านี้จะทำให้ปัญหาผลหลุดร่วงและปัญหาเปลือกสีดำหมดไปอย่างแน่นอนครับ
วิธีการเก็บเกี่ยวลองกองให้ได้คุณภาพทำได้ดังนี้ 1. เก็บเกี่ยวช่อลองกองที่อายุ 13-14 สัปดาห์หลังจากดอกบาน 2. นำช่อผลที่เก็บเกี่ยวแล้ววางในที่ร่ม 3. คัดแยกช่อผลที่มีขนาดและคุณภาพต่างกัน ลงบรรจุในตะกร้าพลาสติก ขนาด 20-25 กิโลกรัม
เมื่อเก็บเกี่ยวมาเรียบร้อยแล้วส่งมาถึงโรงแพ็คนะครับ ขั้นตอนสำคัญก็คือจะต้องทำความสะอาด ให้ปราศจากแมลงที่ซ่อนอยู่ในช่อนะฮะ ให้ได้ 100% หรือใกล้เคียงนะ หลังจากนั้นก็จะต้องป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการหลุดร่วงการเน่าเสีย
วิธีการปฏิบัติเพื่อยืดอายุการหลุดร่วงของลองกองทำได้ดังนี้ 1. หากลองกองมีช่อขนาดใหญ่ ควรตัดแบ่งให้ช่อเล็กลง และควรใช้ช่อที่มีขนาดเล็กไม่เกิน 500 กรัม 2. กำจัดสิ่งสกปรกและแมลงที่อาจหลบซ่อนอยู่ภายในช่อ 3. นำช่อลองกองที่เตรียมไว้ จุ่มในสารละลายแคลเซียมคลอไรด์ 0.25% โปรคลอรัส ความเข้มข้น 750 ppm และ NAA ความเข้มข้น 200 ppm นาน 3 นาที 4. เมื่อครบ 3 นาที นำช่อลองกองมาผึ่งแห้ง
การส่งออกลองกองไปต่างประเทศ ซึ่งเราต้องมีขั้นตอนในการดูแลให้ถูกวิธีดังนี้ การจัดการอันดับแรก ให้ผู้ส่งออกตรวจสอบสวนลองกองที่มีการดูแลรักษาที่ดี และได้มาตรฐาน GAP เท่านั้น ช่อลองกองบนต้นสมบูรณ์ ไม่มีราดำ หลังจากนั้นให้ดำเนินการกำจัดแก๊สเอทิลีนในผลลองกองให้เรียบร้อย เพื่อลดการหลุดร่วง ขนย้ายขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ตั้งอุณหภูมิ 18 องศาเซลเซียส ในระหว่างการเก็บรักษาในกระบวนการขนส่ง และการระบายอากาศที่ระดับ 2 เท่าของปริมาตรห้องต่อชั่วโมง เมื่อครบ 10 วันจะมีลองกองหลุดร่วงเสียหายไม่เกิน 5% และเมื่อรอขายอีก 4 วัน การหลุดร่วงและเน่าเสียจะไม่เกิน 10% ซึ่งสูงกว่ามาตรฐานของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือมกอช แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าลองกองมาจากแหล่งปลูกใด ซึ่งข้อดีของการจัดการลองกองวิธีนี้ จะทำให้เพิ่มโอกาสในการส่งออก แถมระยะเวลาขนส่งไปจำหน่ายต่างประเทศได้ไกลขึ้นถึง 10 วันเลยทีเดียวครับ